กรงใหม่กัน วิ่งวุ่นเลยค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ให้ฟูจินะคะ ก็จะเริ่มจากไอ้นี้เลยกล่องพลาสติกนะคะ ก็คือว่าเขาจะต้องเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้ แล้วก็มีฝาปิดด้านบนแบบนี้นะคะ กล่องเนี้ยเขาก็จะทำมาพิเศษเลยนะคะ เจาะช่องไว้แบบนี้ เอาไว้สำหรับใส่ ขวดน้ำเอาไว้ให้น้องดื่มนะคะ แล้วก็ที่จริงๆมีคำถามว่าถ้าทำไมถึงไม่ใช้เป็นกรงอะค่ะ เพราะว่าถ้าน้องใช้เป็นกรงแล้วน้องจะปีนป่ายและทำให้น้องบาดเจ็บได้ง่ายนะคะ แล้วต่อไปก็คือไอ้ตัวนี้จะใช้เป็นขี้เลื่อย หรือว่าจะเป็นชางข้าวโพดแบบนี้ก็ได้ จะเอาไว้รองพื้นที่นอนให้น้อง แล้วอันนี้ค่ะ เอาไว้สำหรับแบบพาน้องไปปิกนิกหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีแบบกิ๊บเก๋พาน้องออกไปนอกสถานที่ได้ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนของน้องนะคะ อันนี้จะเป็นจานอาหารของน้อง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาใหญ่ไปเนี่ย น้องก็จะไปนอนเล่นมากกว่าที่จะกินอาหารนะคะ แต่ว่าถ้าเล็กไปน้องก็จะคว่ำเล่นได้ แล้วก็ต่อไปก็คืออาหาร อันนี้ค่ะ เป็นอาหารเม่นโดยเฉพาะนะคะ ยี่ห้อนี้ก็มีคนแนะนำมาเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาน้องทำดีเราก็จะมีรางวัลให้น้อง โดยให้น้องกินหนอนอบแห้งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นไว้คลายเครียดให้น้องเนาะ แล้วอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สเปรย์นาโน เอาไว้เวลาที่น้องแบบ คันเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแผลแล้วก็พ่นให้น้องได้ ที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆก็คือถุงมือนะคะ อันนี้จะเป็นถุงมือยางเอาไว้อาบน้ำให้น้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นถุงมือผ้าไว้เราจับน้องอะค่ะ เวลาน้องเกร็งหรือกลัวอะไรอะน้องมักจะ เอ่อทำขนแข็ง แล้วเราก็จะเจ็บได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปลอาบน้ำของน้อง และนี่ก็จะเป็นผ้าของเรานะคะ เพื่อว่าจะให้น้องจำกลิ่นเราได้ แต่ตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่ครบซะทีเดียว เพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องมีกรรไกรตัดเล็บ อ่า สบู่อาบน้ำ แล้วก็ไอ้กรงล้อหมุนนะคะ ไว้ให้น้องเล่นด้วย ดูกันนะคะ วันนี้เราไปรับน้องมาเนาะ ตัวนี้นาโนตั้งชื่อว่าอะไรนะ ฟูจินะคะ น้องเป็นเม่น ตอนนี้อายุสามเดือนแล้ว นี่ ฟูจิ เฮ้ย ฟูจิ น้องยังไม่ชินกับสถานที่ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายน้องไปอยู่กรงใหม่กัน วิ่งวุ่นเลยค่ะ งง อ่า อยู่บ้านใหม่ลูก เห็นไหมคะ เวลาเขากลัวเขาจะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ เอาละ เริ่มคุ้นเคย เดี๋ยวเราต้องใส่เสื้อโนเข้าไปในนี้ด้วยใช่ไหม นี่เราจะใส่เสื้อ ในโนเข้าไปด้วยเพื่อให้น้องกลิ่นชินกลิ่นนะคะ ให้น้องกินข้าวเลยไหม วันนี้น้องไม่ได้กินข้าวเลย
ให้หนอนเลยน้อง
ให้น้องสองตัวไหม
น้องทำดีแล้วให้
อืม น้องทำดีแล้วค่อยให้หนอนนะคะ อันนี้เดี๋ยวป้อนอาหารน้องก่อน
ไม่ช้อนโต๊ะเนาะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ฟูจิ กินอาหาร ต้องให้เขาเริ่มผ่อนคลายก่อนนะคะ จะเติมน้ำให้น้องไหม นี่ น้องเริ่มกินอาหารแล้วนะคะ สงสัยจะหิว หิวจริง
บอกแล้ว
หิวมาก วันนี้น้องมาอยู่ที่นี่วันแรกนะคะ เมื่อกี้ก่อนที่จะรับน้องมาเนี่ย เราก็ไปหาซื้อของกัน แล้วน้องก็อยู่ในรถนานพอสมควร สงสัยจะเกิดภาวะเครียด ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแหละ เริ่มทานอาหาร